ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ และวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ และในส่วนของวันนี้เราก็จะมาสอนปั๊มยอดคนดูคลิป Reels IG ของเรากันนั่นเองนะคะและสำหรับใครนะคะที่ต้องการจะเพิ่มยอดวิวให้กับคลิปวิดีโอของตัวเองนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูคลิปของเรา และนำไปทำตามกันได้เลยนะคะ โดยในวันนี้เราก็จะทำรายการผ่านเว็บไซต์ ที่เราได้ไปทดลองใช้งานเพื่อมาแนะนำเพื่อนๆกันในวันนี้นั่นเอง และสำหรับใครนะคะที่จะทำตามก็แนะนำให้เปิดโพสต์หรือว่าโปรไฟล์ให้เป็นสาธารณะกันก่อนได้เลยนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ยอดที่ทำรายการลงไปก็จะไม่อัพขึ้นมาให้เรานั่นเอง และในส่วนของขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้คุณผู้ชมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะคะ เพื่อเข้ามาสมัครใช้งานกันก่อนได้เลยนะคะ และเมื่อคลิกเข้ามาก็จะเจอเป็นหน้าต่างประมาณนี้เลย หน้านี้ก็จะเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เราคลิกไปที่สมัครใช้งานกันได้เลย เสร็จแล้วนะคะก็ให้เราประกอบข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ และสำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกไปล็อกอินกันที่ปุ่มสีแดงตัวนี้กันได้เลย และเมื่อเราสมัครใช้งานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กดลงชื่อเข้าใช้งานกันมาได้เลย ค่ะแล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ทางด้านนี้ก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ ก็ให้เราคลิกไปที่ IG กันเลย และในส่วน ขออภัยค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เรามาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปนะคะ และในส่วนบริการก็จะมีการแจ้ง rate ราคาการรับประกันความเร็วต่างๆ เอาไว้ให้เราเลือกกันนั่นเอง เราก็เลือก rate ราคาที่เราต้องการลงไปได้เลย และในส่วนของลิงก์นะคะ ก็ไปที่หน้า IG ของเรากัน จากนั้นเราก็เลือกคลิปวิดีโอมาหนึ่งคลิปกันได้เลย เสร็จแล้วก็ให้กด Copy link ไปที่ด้านบนนะคะ แล้วก็นำลิงก์มาใส่ที่ช่องหน้าเว็บไซต์กันได้เลย และในส่วนจำนวนต้องการเพิ่มยอดคนดูเท่าไหร่เราก็ใส่ลงไปเลย เดี๋ยววันนี้เราจะเพิ่มให้ดูสักห้าร้อยไปเลยนะคะ จะได้เห็นยอดกันชัดๆไปเลย และตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่าเวลาเฉลี่ยที่เขาคำนวณมาให้เรา ค่าใช้จ่ายกับห้าร้อยคนดูยังไม่ถึงหนึ่งบาทเลยนะคะ จากนั้นก็ให้เรากดสั่งซื้อไปได้เลย แล้วเมื่อกดสั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการเช็คสถานะเพิ่มเติม ก็คลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อกันได้เลย ค่ะ แล้วเมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็จะเจอสถานะขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นรายละเอียดค่าบริการบริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้กดทำการไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะโชว์เป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอ ก็คลิกมาเติมเงินกันก่อนได้เลย ค่ะ แล้วเมื่อเราคลิกเข้ามาก็จะมี สาม ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet และ Cryptocurrency นะคะ ก็จะมีวิธีการใช้งานบอกเราตามด้านล่าง เราก็เลือกทำตามกันไปได้เลย และสำหรับใครนะคะที่ต้องการติดต่อกับแอดมินนะคะ ก็สามารถคลิกไปที่ติดต่อแอดมินกันได้เลย ก็คลิกมานะคะ ก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครต้องการกรอกข้อความ หรือแนบรูปภาพก็สามารถทำได้ที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ จากนั้นก็อย่าลืมใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไป แล้วก็กดส่งตัวกันไปได้เลย และสำหรับใครที่ต้องการติดต่อกับแอดมินโดยตรง ก็คลิกไปที่ LINE แอดด้านบนเพื่อคุยกับแอดมินกันได้เลยนะคะ หรือจะคลิกไปที่ไอคอนรูปไลน์ก็ทำได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ ก็จะมีแอดมินคอย support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนั่นเอง และสำหรับใครนะคะที่ต้องการแบ่งปันเว็บไซต์ ให้เพื่อนๆคนอื่นได้เข้ามาใช้งานกันด้วย ก็ให้คลิกไปแนะนำเพื่อนกันได้เลยค่ะแล้วเมื่อคลิกเข้ามาก็ให้กดคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์จากทางเว็บไซต์กันนั่นเองนะคะ และสำหรับตอนนี้ใครที่มียอดสะสมครบ ห้าร้อย บาท ก็สามารถปลดล็อกไปดูซีรีส์หนังจีนกันฟรี เพียงแค่ทำตามเงื่อนไขที่เราได้บอกไป ก็สามารถคลิกมาเลือกรับชมกันไปได้เลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็จะกลับไปที่หน้า IG ของเรากันนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาดูยอดวิวก่อนที่เราจะทำการรีหน้าจอก็จะมีแค่ เจ็ดสิบสอง วิวกันเท่านั้นเองนะคะ จากนั้นเราก็มากดรีหน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดกันเลย ค่ะและตอนนี้นะคะ ยอดวิวของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง วิวกันแล้วนะคะ ก็สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้เข้ามาสมัครใช้งานเข้ามาดูบริการกันได้เลยนะคะ และถ้าวันนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ